สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้ซันอยู่ที่บริเวณ ถนนวิภาวดีนะครับ ก็จะมาเดินงานถนนคนเดินดินแดงนะครับ ตอนนี้ก็คือมาลงที่สวนป่าวิภาวดีนะครับ ซันมาจากเซ็นทรัลลาดพร้าวนะครับ แล้วก็ อันนี้คือแบบว่าไปเดินเล่นยูเนียนอะไรมา แล้วก็เลยนั่งรถ 27 มานะครับ ถ้าแบบจากแถวฝั่งตรงข้ามยูเนียนก็จะเป็นแบบสาย 27 สาย 92 อะไรแบบนี้นะฮะที่จะมาที่นี่นะครับ นี่คือรถเมล์ที่ผ่านนะครับสวนป่าวิภาวดี 246992187 504 538 A3 นะครับ นี่คือบรรยากาศช่วง 5 โมงเย็นนะครับเนี่ยถ้าเราย้อนกลับไปนะฮะจะเป็นทาง 5 แยกลาดพร้าวนะครับ แล้วก็เป็นแบบแยกสุทธิสารได้นะครับ แต่ว่าถ้าไปฝั่งทางด้านซ้ายมือตรงนี้นะฮะอันนี้คือเราจะไป อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมินะครับ เห็นปะ บรรยากาศช่วง 5 โมงรถเยอะนิดนึง หลังจากมาลงรถเมล์ตรงนี้แล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะเดินเข้าไปด้านใน คืองานถนนคนเดินดินแดงเนี่ยเขาจะอยู่แถวๆสำนักงานเขต อยู่ใกล้ๆกับสำนักงานเขตดินแดงนะครับนี่อยู่ไม่ใช่ใกล้แหละอยู่ข้างหน้าสำนักงานเขตดินแดงเลยนะทุกคน งานก็จะเริ่มประมาณช่วง 4 โมงเย็นนะครับ จนถึงประมาณแบบ 4 ทุ่ม 5 ทุ่มนี่ก็เริ่มเก็บแล้วนะครับ งานจะถึงวันที่ 22 กุมภาพันธ์ 2567 นะครับ ในครั้งนี้เราก็เดี๋ยวเราแบบเดินเล่นๆกันนะ ไปเดินดูบรรยากาศว่า จะเป็นอย่างไรบ้าง ตอนนี้ก็คือมา 5 โมง เพราะว่าถ้ามา 4 โมงเย็นน่ะ มันจะยังแบบ แดดยังร้อนอยู่นะ แล้วก็เลยแบบมาตอนค่ำๆเนี่ยมา 5 โมงดีกว่า อุ้ยคนเยอะแล้วนะ ดู นี่นะครับสำนักงานเขตนะครับ ถ้าใครบอกว่ามีเวลาก็ลองมาเที่ยวงานได้นะครับ ตอนนี้เจ้าหน้าที่ก็เตรียมงาน คนก็เริ่มมาแบบเยอะแยะแล้วอะ จากการสังเกตแล้วนะเนี่ยเขาจะเอารถมอเตอร์ไซค์ถ้าใครเอารถมอเตอร์ไซค์มานะครับเอารถมอเตอร์ไซค์มาจอดริมข้างทางนะครับก็จะมีตรงฝั่งสำนักงานเขตดินแดงนะครับแล้วก็ฝั่งนี้ ของกองโรงงานช่างกลนะครับก็จะมีว่าให้จอดมอเตอร์ไซค์ได้นะครับ ไปเดี๋ยวเราเดินข้ามไปนะครับอยู่ที่ถนนมิตรไมตรี ไปดูกันว่าเป็นยังไงบ้าง นี่คือ อาจจะยังไม่มืดนะก็ไฟก็เลยอาจจะยังไม่มีเท่าไหร่ นี่เลยนะดินแดงแดนแห่งรักนะครับ โอ้ เดี๋ยวเดินเข้าไปดูด้านในงานกัน ฝั่งด้านนี้ คนเริ่มแบบว่า ทยอยทยอย เดี๋ยวเราดูฝั่งนี้ก่อนนะแล้วค่อยเดินย้อนกลับมา โอ้ดู ของกินเยอะเหมือนกันนะเอ้ยอันนี้ขนมเหรอ ขนมหวานเห็นไหม ขนมหวานขนมใส่ไส้ นี่ด้านนี้ก็มี กะละแม เป็นกะละแมร้านไผ่ทองนะฮะ35 บาททุกคน นี่มีทางนี้ก็มี ของกินเยอะเหมือนกันนะ นี่ แบบว่าเป็นหมูทอดนะครับ ไดฟุกุทอดไข่5 บาทก็มา นี่เลย เดี๋ยวเดินเล่นๆเด็กนักเรียนเยอะ อ๋อกะเพรา มีร้านกะเพรา มีร้านแบบ แมลงทอดนะครับ ขนมปังนะฮะเดี๋ยวตอนกลางคืนน่ะเขาก็จะมีอันนี้นะ มีแบบว่า feel การแสดงอะไรเงี้ยนะ มีกุ้งด้วยทุกคนมีกุ้ง50 บาท150หรือว่าจะเป็นทางด้านของ หมึกนะฮะ หมึก หอยทอด30 บาทอร่อยที่สุดในโลกเลย อันนี้ก็จะเป็นลูกชิ้นนะครับ โอ้ไดฟุกุก็มานะฮะ ไดฟุกุ อันนี้ก็จะเป็นแบบว่าผลไม้ดองนะครับบุฟเฟ่ผลไม้ เดี๋ยวพาแบบเดินดูเดินไปเรื่อยๆเนาะ เดินดูงานซิว่างานเขามีอะไรบ้างนี้แบบว่ารับติดฟิล์มเคสมือถืออะไรก็มีมานะครับ หรือว่าจะเป็นทางด้านของร้านเสื้อผ้านะครับ เสื้อผ้าด้านหลังรู้สึกว่าจะเป็นแบบร้านเสื้อผ้าเนาะ เนี่ย เดินย้อนไปย้อนมา
เดียว
นี
ราคาเดียว10 บาท10
่
บาทเท่านั้นครับ
โอ้
ของเด็กเล่นเราก็มีรถเครื่องบินตุ๊กตาเรื่องใสติดผนังกาวยางกาวตราช้างกาวลาเทคจิ๊กซอว์ตัวต่อปอกคอหมาโซ่จูงหมาหรือจะเป็นปากกาดินสอสมุดอัดเขียนหัดเป็นกอไก่สำหรับคุณลุงน้องสมุดวาดภาพระบายสี
อันนี้เป็นร้านทุกอย่าง10 บาทนะครับ ฝั่งด้านนี้
A B C D นับ1 2 3
มีเสื้อผ้านะครับ เคสมือถือ โอ้เคสมือถือหลากหลายยี่ห้อหลากหลายรุ่น เสื้อผ้าหรือจะเป็นเสื้อผ้าก็มี อ่ะ อุ๊ยยาวไปถึงนู้นเลยเหรอ โอ้ปีนี้งานใหญ่นะเนี่ย ปีที่แล้วก็ใหญ่อยู่แต่ปีนี้ก็ใหญ่เหมือนกัน มีโซนเครื่องเล่นนะครับก็คือ เหมือนแบบ เนี่ยกระป๋อง นี่เขาจะอยู่ตรงสำนักงานเขตดินแดงแล้วก็อยู่ตรงนี้เลยศาลาว่าการกรุงเทพมหานครนะครับอยู่ตรงแถวนี้เลยนะอยู่ข้างหน้าเลยนะถ้าใครมาก็มาตรงบริเวณด้านนี้ได้เดี๋ยวเราเดินไปดูอีกฝั่งหนึ่งนะรู้สึกว่าเขาก็จะมี ของขายของอะไรอยู่ ไปดูว่าจะมีอะไรน่าสนใจบ้างนะครับ นี่เดินมาทางด้านนี้ก็เป็นแบบโซนขายของขายเสื้อผ้า โอ้ย มีบ้านผีสิงด้วย โอ้บ้านผีสิง โอ้ดูมาดูด้านฝั่งด้านนี้นี่เขาจะมีห้องน้ำให้บริการอยู่นะฮะ อันนี้ก็คือเป็นบรรยากาศแบบว่าช่วงเย็นนะ5 โมงเย็น เห็นนะ มีของขายเยอะแยะมากมาย อ๋อโซนนี้เป็นโซนเครื่องเล่นเนาะเป็นโซนเด็กๆเนาะ น่ารักน่ารัก
3 ห่อ 100 3 ห่อ 50ของฝากใหม่ๆกรอบๆเข้ามาเลือกซื้อกันก่อนได้จ้า
เอ๊ะ
3 ห่อ 100 3 ห่อ 50ของฝาก
เป็นโซน เครื่องเล่นเด็กๆนะครับ หมดแล้ว อ่ะไปเดินดูกันต่อ ขนม
3 ห่อ 100 3 ห่อ 50ของฝากใหม่ๆกรอบๆเข้ามาเลือกซื้อกันก่อนได้จ้า 3 ห่อ 100 3 ห่อ
นี่ถ้าใครบอกว่ามาแล้วต้องการเข้าห้องน้ำเขามีรถสุขาเคลื่อนที่ไว้ให้อยู่แล้วนะครับไม่ต้องกังวลใจเนาะ แต่ว่าถ้าตอนกลางคืนคนก็อาจจะเนี้ยเยอะนิดนึง มีเสื้อ100 บาท เดี๋ยวเดินไปดูด้านนู้นกันต่อ โอ้
1 1 2 3 4 5 5
อยู่ด้านหน้าตรงบริเวณด้านนี้นะครับเวทีการแสดงจะอยู่ที่ตรงด้านหน้าของศาลาว่าการกรุงเทพมหานครนะครับแล้วก็จะมี แบบว่าร้านไอศครีมร้านขายของกินเดี๋ยวเราจะพาแบบไปเดินดูบรรยากาศเรื่อยๆนะว่ามีอะไรน่าสนใจบ้างเล็กๆน้อยๆนะครับเผื่อว่าใครสนใจที่จะมาเที่ยวงานนะก็จะได้ ตัดสินใจได้ว่าเราจะมาแบบ มีอะไรน่าสนใจหรือเปล่าเราชอบหรือเปล่าเราก็จะได้มานะฮะเฮ้ยนี่เป็นร้านขาย ของอุ้ยอันนั้นของโบราณมันแมงกาโม เบงกามงกาโม เต็มเลย ขนมย้อนยุค 90 นะครับ
1 2 3 4
ไปเดินดู ขอเดินดูไปเรื่อยๆนะ มีแบบกางเกงนะ เดี๋ยวก็ ไปเดินหาซื้ออะไรกิน มีรองเท้านะฮะ ร้านรองเท้า59 บาท ราคาถูกนะครับ59 บาท59เมื่อสักครู่ที่เราเดินเข้ามาเราดูให้ดูฝั่งด้านซ้ายไปแล้วนะ
ครับ
ตอนนี้เดี๋ยวเรามาดูอีกฝั่งหนึ่งนะว่า
สามอย่าง แน่นอนนะครับ
อีกฝั่งหนึ่งเขามีอะไรขายขนมปัง
ว่า ก่อนนะครับทุกอย่าง10บาท 10บาท
สตรีทฟู้ดเกาหลี
บาทอุปกรณ์
ร้านน้ำผึ้งมะนาวนะครับ โอ้ ยังไงร้านน้ำปั่น เฮ้ยสตรอเบอรี่ก็มีเฮ้ยเราซื้อสตรอเบอรี่ไปกิน140 120ยังมีสตรอเบอรี่ขายด้วย สตอร์ อ๋อนี่แบบร้านยำ ตรงนี้มีแบบร้านยำนี่ ยำตัวละยำหอยนางรม50 บาท ปูม้าตัวละ20หรือว่าไก่กะทิ ก็น่ากิน ไก่กะทิไก่กะทิ หรือว่าจะเป็นนี้ก็มีครึ่งโล100นะครับ โอ้ โหปลาเส้นทอดเส้นละ25 บาทนะครับ อีปลาเส้นทอดเส้นละ25 บาทจอปู25 บาทนะฮะ น่ากินเชียว หรือว่าฝั่งด้านนี้ก็มีฝั่งด้านนี้ก็จะเป็นขนมนะครับของฝากน้องมนนะครับของฝากจากน้องมน เห็นไหมที่เราเดินมา ให้ดูฝั่งด้านนี้ มีแบบ ข้าวหลาม ผลไม้เคลือบน้ำตาลสุดฟิน20 บาทนะครับ นี่ทางฮูลู20ของกินเยอะเยอะแยะเลย อันนี้คือที่แบบเดินผ่านมา ผลไม้ดองเด็กๆชอบเลยผลไม้ดอง ไปเดินดูของกันต่อนะครับ ร้านนมร้านน้ำ อ๋อ ปักเป็ดทอดก็มีเห็นนะ ปักเป็ดทอด ชิ้นละ10 บาทนะครับเนี่ยชิ้นละ10 บาท10 ชิ้นฟรี1 ชิ้น มีแบบว่าร้านไก่ย่างหมึกแห้ง10 บาทนะครับนะ ไก่ก็มี นี่คือเป็นบรรยากาศช่วงประมาณ5 โมงเย็นนะครับ เกาลัดจากญี่ปุ่นนะฮะหรือว่าจะมีหมูย่างก็มีเหมือนหมูย่าง10 บาท โอ้ หมูย่างเนื้อย่างไส้ย่างนะครับ10 บาท10 บาท อันนี้ก็จะมีแบบว่าพวกเกี๊ยวนะครับเกี๊ยวทอดนางฟ้า หรือว่าจะเป็นลูกชิ้นไม้ละ10 บาทก็มี ของกินเยอะมากนะครับ ขนมปังนะ เดี๋ยวหาแบบหาเดินเล่นเดินดู แล้วมันมีอีกฝั่งหนึ่งนะทุกคนยังไม่หมดแค่นี้นะ อันนี้คือเดินเล่นๆก่อน โอ้โหตา ของกิน เฮ้ยมีอันนี้ด้วยโรตี สายไหมฟาริดานะครับชุดละ40 บาทชุดละ40 บาท3ชุด100นะครับ มีอันนี้ด้วย น่ากินนะเห็นนะ ใส่เขามีแบบเป็นเขย่าหรือไม่เขย่าแล้วแต่เรา อันนี้สายไหมสายไหมทำสดๆร้อนๆอุ้ยน่าซื้อสายไหมไปกินเนาะ เดี๋ยวเราซื้อสายไหมก่อนนะทุกคน <laughs> นี่เราได้มาแล้วสายไหม นี่เลย ซื้อสายไหมฟาริดา คือเราใส่ขนมหวานเนี่ยแหละ <laughs> อันนี้คือซื้อไปกิน ชุดเดียวพอชุดเล็กๆไม่เอาชุดใหญ่ชุดใหญ่เดี๋ยวมันแบบกินเยอะ ดักแด้อุ้ย เขามีดักแด้ทอดนี่ถุงละ50 บาทหรือว่าจะเป็นอันนี้ก็มีนะ เป็นกุ้งอบวุ้นเส้น เฮ้ยอันนี้แบบว่า บังเดชนี่ ไก่ทอดจากนครศรีธรรมราชนะฮะ โอ้หอยนา ทุกคนหอยนา หอยนาไม้ละ20 บาทมีกุ้งมีปูด้วยนะมีหอยแล้วก็มีปู เนี่ยใครชอบกินหอยนา สามารถมาที่ร้านนี้ได้ อันนี้เป็นขนมโอ้มีทุเรียนด้วย ขนมมีทุเรียนขีดละ50นี่แบบว่าร้านของกินแบบเยอะแยะมากมายนะฮะสนใจก็ลองแวะมาได้เลย นี่ก็จะเป็นแบบบรรยากาศที่เราเดินมาเนาะได้สายไหมกลับไปไว้กินที่บ้านแล้วนะเดี๋ยวซื้อไปกินแบบกับเพื่อนก็คือ เดี๋ยวหาซื้อกับข้าวซื้ออะไรเงี้ยทุกคนแล้วก็กลับบ้านซึ่งตอนขากลับก็น่าจะไปแบบย้อนกลับไปทางนู้นนะไปนั่งรถไปตลาดฝั่งที่แบบไปตลาดดินแดงไปตลาดห้วยขวางเลยนะเพราะว่าตอนมาเรามาจากเซ็นทรัลลาดพร้าวแล้วก็เลยนั่งรถสาย27มา เมื่อสักครู่ที่เดินผ่านมานะครับก็มาทางนี้ สวนป่า บรรยากาศช่วงเย็นนะครับ 5:30นะ ดินแดงแดนแห่งรักเนี่ยสำนักงานเขตดินแดงเนี่ยรถมอเตอร์ไซค์จอดตรงข้างๆสำนักงานเขตดินแดงได้นะครับรถมอเตอร์ไซค์รถยนต์อะไรเขาจะมีแบบว่าจุดให้จอดอยู่เนาะแล้วก็เดินมาได้แล้วก็เดี๋ยวเราไปดูฝั่งนี้นี่อีกฝั่งนึง นี่เดี๋ยวเราก็ไปเดินกัน ไปเดินดูว่าเขามีอะไรน่าสนใจบ้าง ถึง22นะครับทุกคนถ้าใครจะมาก็ลองแวะมาดูได้มีร้านยำปูม้า โอ้คนเยอะเหมือนกันนะเนี่ยฝั่งนี้ เฉาก๊วยชักกังลาว โอ้ทุเรียน50 บาท ไส้กรอกหรือว่าจะเป็น ขนมจงขนมจากเนาะ อ๋อล่าสุดอะเราซื้อที่เราไปงานเราไปซื้ออันนี้มา กล้วยไก่ ไก่บ้านไก่บ้าน100ไก่บ้าน100กล่องละ100มีอันนี้ด้วย ครั้งที่เราไปซื้อ หน่อไม้ต้มใบยะนางยังไม่ได้กินเลย <laughs> เสียหรือยังไม่รู้มี25 บาท อุ้ยนมต้มนมต้ม เปียกปูน มีเปียกปูนมีหม้อแกงมีอะไรเงี้ยด้วยนะโอ้น่ากินมากร้านนี้เนี่ยเปียกปูนหม้อแกงถั่วหม้อแกงเผือกนะฮะ อันนี้เห็นปะ มีนมต้มด้วยด้านหลังก็มีนู่น โอ้ อันนี้เป็นแบบ หมูเห็ดเป็ดไก่ ของกิน โอ้ อุ้ย <laughs> อุ้ยเจออันนี้ขนมไข่เต่า ขนมไข่เต่า ทอดมันนะครับ เดี๋ยวเดินยาวๆไปตรงนู้นเลย ไป อ๋อนี่เมียบอกว่าฝั่งทางด้านซ้ายมือนะครับก็จะมีเสื้อผ้า กีฬามาจำหน่ายด้วยเนาะ แพนเค้กการ์ตูน อ๋อหรือว่าจะมีเป็นไส้กรอก ซูชิ ซูชิซูชิ กะเพราหมูกรอบคะน้าหมูกรอบ50 บาท โอ้ วินี่แบบว่ากระปุกละ40 บาทนะครับ3 กระปุก100ขนมเนยกรอบ น้ำลำไย ทุกคน กินอันนี้ดีกว่า กินขนมจีนดีกว่า แวะกินขนมจีนดีกว่าเราอะนั่งเล่นๆนะกินขนมจีนแบบ เล็กๆน้อยๆแล้วก็ไปเดินกันต่อนะค่อยไปหาแบบของเอ้ยขนมจีนมีก๋วยเตี๋ยวกินก๋วยเตี๋ยวดีกว่าปะนั่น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 หลายใจหลายใจเดี๋ยวขอเอาให้ดูฝั่งด้านนี้นี่เขามีขนมอ่ะ มี ขนมเบื้อง แหมมีไข่หมึกนะฮะ โอ้เยอะแยะเลยอ่ะทุกคน เอ๊ด้านนี้ก็มีแบบว่าลูกชงลูกชิ้นเนาะ ไข่นกกระทา นี่เป็นเดินยาวๆคือเขามีเป็นก๋วยจั๊บกับกระเพาะปลาไงเมื่อกี้อะ หมูไก่ตะไคร้นะฮะ โอ้ เดี๋ยวเดินก่อน แต่ว่าอาจจะมากินขนมจีน เฮ้ยนี่ข้าวโพดอบเนย25 บาทอุ้ยอันนี้ ไส้กรอก5 บาท ราคาไม่แพงนะ5 บาทเนาะแก้วละ25ข้าวโพดอบเนยแก้ว25ไส้กรอกชิ้นละ5โอ้น่ากินจัง นี่ด้านนี้ก็คือแบบว่า คนมาเดินกันแบบเริ่มเยอะแล้วนะนี่เห็นไหม ถ้าเป็นร้านอาหารก็จะมีขนมจีนแล้วก็พวกแบบ เหมือนก๋วยจั๊บก๋วยเตี๋ยวนะครับแล้วก็มีหมูกระทะนะฮะที่สามารถแบบมานั่งกินได้นะเป็นร้านอาหารแต่ว่านอกจากว่าที่แบบไม่มีร้านอาหารแล้วเขาก็มีโต๊ะเก้าอี้ให้เรานั่งนะเราสามารถที่จะเอาโต๊ะเก้าอี้มานั่งแบบแล้วก็นั่งกินได้นะครับ ไปดูฝั่งทางนี้ซิว่ามีอะไรบ้างไข่ อันนี้ยำแหนมนะครับยำแหนมข้าวทอด โอ้ด้านนี้ข้าวจี่นะครับ ข้าวจี่10 บาท10 บาทข้าวจี่10 บาท โอ้ ขนม อันนี้คือพาเดินดูก่อนแล้วก็ <laughs> เดี๋ยวแวะไปกินอีกทีหนึ่ง เดี๋ยวค่อยแบบดูว่า กินอะไร อ๋อนี่เป็นให้อาหารสัตว์นี่ให้อาหารน้องนกน้องเต่าน้องอะไรอย่างงี้ใช่ปะ โอ้นี่ไงนี่ไงนี่ไงน้องเอ้ยน่ารักอ่ะป้อนอาหารสัตว์นะครับ อุ้ยน้องน้องน่ารักมาก อยู่ด้านในหนูแกสปี้ ตรงนี้ก็คือเราเดินมาถึงจุดบริเวณการแสดงนะครับซึ่งการแสดงก็จะอยู่ตรงบริเวณด้านหน้านี่เห็นไหมศาลาว่าการกรุงเทพมหานครดินแดงนะครับอยู่ตรงนี้เลย มีว่าการแสดงเดี๋ยวเรา ไปหาของกินกันเดี๋ยวค่อยดูกันอีกทีนึงว่าจะไม่รู้ว่าจะอยู่แบบอยู่ถึงดึกหรือเปล่านะตอนนี้5:30 5:30เรามาถึงประมาณแบบ5 โมงเนาะเดินไปครึ่งชั่วโมงนี้เดินไปเดินมามันก็จะมี2 ซอยนะ เนี่ย2 ถนนแล้วก็2 ฝั่งก็จะเป็นแบบว่าขายของกิน เดี๋ยวลองเดินดู ได้ยินเสียงฮือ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 ตลอดเวลาเพราะว่ามันมีบ้านผีสิงอยู่ตรงนี้ ไปกินขนมจีนไหม โอ้กลิ่นแพะนี่แรงจริงเนาะ <laughs> เดินผ่านกลิ่นแพะแบบว่า น้องบอกว่ามีกลิ่นเฉพาะตัว เดินเดินเดิน ของกินเราจะกินแบบนี่ไงหรือว่าเราซื้อขนมกินเล็กๆน้อยๆดีนะ เฮ้ยมีส้มตำด้วยนะทุกคน ขนมหวานเยอะแยะมากมายเลย 5:30ถึงอันนี้คืองานเขาถึงวันที่ 22 นะครับถ้าใครว่าสนใจอยากมาเดินเที่ยวงานก็มาได้เลยถึง 22 กุมภาพันธ์นะครับในขนม นี่ทุกคนเราแวะมากิน <laughs> แวะมากินกันนะแวะมาเติมพลัง นี่เลย ได้มาแล้วนะครับอันนี้ก็จะเป็นขนมจีนน้ำยากะทินะครับ โอเคเดี๋ยว กินขนมจีนกันนะแล้วก็เดี๋ยวไปเดินเล่นกันต่อไปหาของกิน นี่ไปเดินเล่นๆของขายเยอะมาก ในตอนนี้เราก็กิน <laughs> ขนมจีนไปแล้วนะครับเรียบร้อยอุ้ยร้านเสื้อ กินขนมจีนไปแล้วหาอะไรกินแบบเล่นๆเล่นๆเล็กๆดีกว่าเนาะ ขนมนุ่นเดี๋ยวเดินเดินไปทางนู้นแล้วก็เดี๋ยวเดินย้อน ไปอีกฝั่ง ไม่มีแบบว่าร้านทัดไข่พระนครมาด้วยนะ นี่เยอะ ราคาแบบว่า12 บาท เนี่ย มีทุเรียนด้วยอ่ะ <laughs> ซื้อทุเรียนไปนั่งกินไหม มันจะ เป็นกลิ่นรบกวนไหม เขามีแบบจุดให้นั่งกินอยู่แต่ว่าถ้าค่ำๆมาก็เริ่มอาจจะแบบ ไม่ว่างแล้วนะเพราะว่าคนก็จะมาเยอะขึ้นแล้วนะ อ่ะเดี๋ยวเดินไปทางนี้เดินไปย้อนกลับไปทางเดิม
ฝั่งนี้ก็ยังมีสำหรับร้านนะครับฝรั่งไทย
นี่ไงป้ายเขาจะมีบอกว่าดินแดงแดนแห่งรักนะครับ 13-22 กุมภาพันธ์การแสดงของนักเรียนและก็พี่น้องชาวดินแดงจดทะเบียนสมรสเท่าเทียมจดทะเบียนคู่สมรสมีรางวัล ชมขบวนแห่ขันหมากแล้วสินค้าชุมชนดินแดงราคาถูกครับ นี่มีแบบว่าข้อมูลด้วย วันนี้วันที่เท่าไหร่ ไม่รู้ วันที่18เด่นชัย วันที่19โบวันที่20บัวผันวันที่22โดนัท โอ้ ตอนนี้ก็คือเดี๋ยวเราแบบตอนนี้ก็คือกินไปแล้วแล้วก็ซื้ออาจจะซื้อของกินแล้วก็เดินออกไปฝั่งนู้นนะครับเดี๋ยวซันจะไปฝั่งดินแดงไปเลยนะเพราะว่าเรามาทางฝั่งวิภาวดีแล้วก็เดี๋ยวเราย้อนกลับดินแดงแล้วก็นั่งรถไปตลาดห้วยขวางนะครับ น่าจะประมาณนี้เลยทุกคนสำหรับการพาเดินเล่นโอ้ยเนี่ย ซื้อ โอ้ยเนี่ยทุเรียนทุกคนทุเรียน ขีดละ50 บาทโลละ500โอ้มันก็ไม่ ได้แพงมาก โอ้ เมื่อกี้ก็คือเดินแล้วนะตรงนี้ อันนี้คือเดินแบบเพื่อเดินหาของกิน เดินซื้อของกิน เพิ่มเติมกลับบ้านนะครับ ว้า
ย โน ละบาผู้ไทยเอ้ย ไทยเอ้ยชายได้ยินบ่เสียน้องของน้ำตาเริ่มลาใส สาวผู้ไทยให้สะอื้นให้ยืนอ่านใส่พี่ชายเอ้ย เอ้ย
เราเป็นก็จะมีเล็บเล็บยาวๆนี่เขาเรียกว่าเป็นการแต่งงานจากผู้ไทยทรงดำจากจังหวัดสกลนคร เผ่าที่สองครับจากจังหวัดกาฬสินธุ์อ่อนช้อยงดงามเป็นผู้ไทยเผ่าแสกนะครับจากจังหวัดกาฬสินธุ์ และเผ่าสุดท้าย นะครับสีอะไรเนี่ย ตาไม่ค่อยดีเพราะว่าช่วงนี้ความรักทำให้เราตาบอดอยู่ สีฟ้านะครับ สาวสีฟ้า จะมีแถบสีแดงและผ้าผูกผมก็เรียกว่าเป็นยอยสีขาวนี้จากจังหวัดนครพนมหรือว่าจากอำเภอเรณูนคร สาวผู้ไทยมีหลายเผ่าครับวันนี้เรานำมาให้ดูสามเผ่าครับรำผู้ไทยสามเผ่าฟังเสียงแค้นจากบันพี่น้อง
อันนี้ก็คือบรรยากาศ
เสียงไมค์ข้างหลังเลย
ในงานนะครับทุกคน
เรียกว่า
นี่เลยนะครับเดี๋ยวซันก็
ยังต้องเป็นก๋วยเตี๋ยวสว่างสีสัน
อาจจะไปเดินเล่นเล็กๆน้อยๆแล้วก็เดี๋ยวจะเดินทางกลับแล้วนะครับเพราะว่า
ใช่ครับ สงสัยเลยแล้วครับเขาของกระเป๋าแล้วเจอกันเนาะ
<laughs> ตอนนี้ก็มาอยู่ประมาณแบบ
เดี๋ยว
ชั่วโมงกว่าแล้วนะครับ
พูดถึงวันที่14กุมภาพันธ์ดินแดงของความรักของพวกเราเนี่ยดินแดงดินแดงความรักครับ 14กุมภาพันธ์คุณไปที่ไหนมาครับ
เนี่ยก็เดิน ไปแบบไปหากินไปซื้อขนมไปซื้อของแล้วนะตอนนี้คือใส่ในกระเป๋าเป้แบบเต็มแน่นแล้วตอนนี้คือมันเริ่มหนักแล้ว
14 กุมภาพันธ์ใช่ครับไปที่ไหนครับอยู่ไหน
<laughs> เดี๋ยวจะกลับแล้วนะครับเดี๋ยวไปเดินอีกเดี๋ยวไปเดินวนอีกหนึ่งรอบอันนี้คือจะไปเดินซื้อของจริงจังแล้วก็หลังจากซื้อของจริงจังแล้วก็จะกลับบ้านแล้วนะครับไปบ๊ายบายเจอกัน
ที่ทำงานนี่แหละครับ ทำงานอยู่ที่ทำงานที่ทำงานมีอะไรที่เกี่ยวกับความรักบ้างไหมหลายๆท่านบอกว่า ที่ดินแดงของเรา